เฮ้ย
อ้าวอาจไปหันผิดข้างอ่ะเขายิงลงฝั่งนี้ได้ไปหันฝั่งนี้ จบแล้ว
ผมโดนล้างครับ
นี่เรา
ตัวตัวรับสารภาพพี่ ดูดิ ผมดูเกเรเฉยเลย
เหมือนเหมือนเหมือนตอนแรกพี่ก็ตกพี่ก็ตกใจอยู่พี่ก็ตกใจอยู่แล้วแหละไอ้บอสเชี่ยวอะไรอะไรครับเนี่ย
เอาเหมือนเฉยเลย อยากลองครับ อยากลอง
เอาเลย
เอ้ย ผมก็ถ่ายได้เหมือนกันนี่หว่า
นี่คือ
เอาเฮ้ยโอ้ยพี่ผมไม่ถึงอ่ะ ผมไม่ถึงว่ะพี่
ต้องนับต้องนับ
เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวผมถ่ายนี่ก่อนอ่ะ เหี้ยเดี๋ยวผมขยับเก้าอี้ก่อนโอ้ยขยับไม่ได้ เดี๋ยวผมกดแต้มแล้วกันครับ
ได้ได้ได้
โอ้ย
ชอบชอบเล่นมอนเทนมากกว่า
เอาดูดิพี่เดี๋ยวชอบเล่นบอลพี่อยู่เล่น
เอ้ยไปเล่นมหานครก็มอนเทนพี่พี่ถามพี่ปิ๊กดีผมเล่นนะ
วิลสันไม่ชอบเหรอ
โอ้ยไม่เคยเล่นสวัสดีสวัสดีไม่ได้สวัสดีไม่ได้
ไม่จริงๆเรา
ผมชินน้ำหนักลูกนี้ไง
เฮ้ยได้รับปกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
จริงๆ เราต้องรอไอ้ไอ้เซเว่นเอ็กหมดไปจากโลกก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาชินกับไอ้ตัวนี้แทน
ตั้งแต่ถ่ายมาผมไม่เคยลงหน้าปก เดี๋ยวเดี๋ยวผม request ให้
คืออยากลงหน้าปก
ไม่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 เคยลง
แบงค์อยากลงหน้าปกนะครับ เวทบอล
ลงลงมาเต้นคู่แบงค์หน่อย
ประเด็นที่ว่านะ ไม่ไม่ได้ลงชื่อด้วย ไม่ได้ลงชื่อด้วย อยากได้หน้าปก
เอ้ย
เอ้ย
วัยรุ่น โอ้โห
ไอ้แบงค์บัง ไอ้แบงค์บังกล้อง ไอ้แบงค์บังกล้อง
เมื่อกี้ใครยิง
ไอบอล
เรียบร้อยเลยโดนแบงค์นี่ส่ง
ไปเทพแม็กจีเฮียวอล์กกิ้งไอ้สัส
เมื่อเมื่อวานดูเลยนะไอ้ฝรั่งเศสอะเซนเตอร์ไอ้นั่นเนี่ย
กูแบร์เหรอ
ไม่ใช่โกแบร์อีกตัวหนึ่งอะเซนเตอร์สำรองฝรั่งเศสอะไปเฉาะหัวดอนสิกแตกไง
เอาสรุปแตกจริงเหรอ
ตัวไหนตัวไหน
แตกเลือดอย่างนี้เลย
ไอเด็ก ไอเด็กยาวๆป่ะ
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวขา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 วๆอะอะไรโวโวทักอย่างอะ
ผมว่า
นั่นแหละแม่งแม่งแม่ง rebound เสร็จใช่ไหมแม่งแจ๊ะไงพี่แจ๊ะลงอย่างเงี้ยดอนสิกแม่งขึ้นมาแม่งอยู่เงี้ย
สสามหรือสองนับตัวนะ
สอง
เบ่งกล้ามโชว์หน่อย เบ่งกล้ามโชว์หน่อย
โอ้โหวัยรุ่นเวทบอล
โอ้โหขอจริงๆ ขออีกลูกได้ไหม ขออีกลูกได้ไหม
วัยรุ่นเวท
ไอเออ
เนี่ยไม่วันเนี้ยรูปหน้าปกต้องเป็นรูปมันแล้วแหละไอ้รูปที่มันลื่นเมื่อกี้รูปนั่นแหละรูปหน้าปก
วัยรุ่น
ถ้า โอ้เกิน
เกินเวส
เกินกินสปริงเหรอก่อนนอนเนี่ย
เออ
อร่อยปะ
กรอบๆเลย
กรอบกรอบกระดูกปะเนี่ย
ฟันแตก
โอ้โหอย่างไว โอ้โหอย่างไว
ไปแล้ว
เจอเทพแม็กจี
นี่
ลองคิดสภาพดิถ้าพี่ปิ๊กไวเท่าดีมจะเป็นยังไงเย็ดเค
เอ้ย
นี่
เย็ดเค
เฮ้ย
ก่อนก่อนก่อนโควิดได้อยู่พี่ก่อนโควิดได้อยู่นะ
ทำไมมันเล่นได้นั้นวะ ปั๊มนี่บาวนี่ว่า
สึบ
เอ้ยชิงแป้นเฉย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งใจเปล่าตั้งใจเปล่า
ตั้งใจเปล่าเนี่ย
ชิงแป้นเฉย ชิงแป้นเฉย
นี่มุมนั้นชิงแป้นได้จริง ๆ เหรอครับทุกคน
ชิงไม่ได้ร้อยแปดเนี่ยบอกเลย
เวสเวสสองสอง
ผมยิงไม่เคยได้เลยยิงแปดเนี่ย
มาแล้ว จันไม้สาม
หลุดไปเยอะหลุดไปเยอะแล้วทำอะไรน่ะ
อันนี้เมาเทนนะ
สวัสดิงไม่ได้พี่ ผมไม่ถูกจริง
พี่ว่าสปอร์ติ้งได้หนึ่ง
ผมผมซื้อมอเทนไอ้นี่ไงไว้เลี้ยงที่บ้านเนี่ยไอบีจีสี่ห้าศูนย์ศูนย์อะเฮ้ยวัยรุ่น
เฮ้ยโห
โอ้ย
ตัวจริง
เขานิ่งมากเลยอะ
วัยรุ่นเวทมนต์ว่า
ทำยังไงถึงจะนิ่งอย่างนี้ครับเนี่ย
MVP
ทำยังไงทำยังไง
MVP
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 ผมบอกแล้วต้อง select จริงตัวเนี้ยอาทิตย์หน้า ผมจองเลยเนี่ยหนึ่งคิวเนี่ย เอามาทำคอนเทนต์ล้วนๆ แล้วเขาบอกว่าถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ต้องเล่นแบบคอนเทนต์ดิ
ไปเทพแม็กจี เออ
หลังจากเปิดโหมดบางใครเขาก็ยิงดีขึ้นเยอะ
แซวอีกแล้วแซวอีกแล้ว
แจ๋ แจ๋แจ๋เดี๋ยวผมตัดให้ผมชอบตัดคลิปอยู่
มีมีใครบ้างในวันเสาร์น็อต
วันเสาร์ผมอ่ะไม่มีพี่ต้น
ดูดิพี่
ไม่ไม่ไม่อย่าให้พูดอย่าให้พูดอย่าให้พูด มีผมมีพี่อาร์มพี่ฮัท
อ๋อ
เด็กน้อยสองคนไอ้นัชชา
ไป
พี่ขาด พี่ขาดขาดคนหนึ่งอะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอา เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเจ็บเข่าแทน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เปลี่ยนนะเป็นต้น
เจ็บเข่าแทนเลย เจ็บเข่าแทน
ใส่สีไหน เดี๋ยวพี่เอาเสื้อมาถ่ายรูปด้วย
อย่านะเฮ้ยเนี่ยวัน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 เสาร์มีมันเล่นด้วยนี่ไงเฮ้ยมึงอย่าเจ็บวันเสาร์มึงอดเดบิวต์เลยนะ
น็อตดีมยิงสามอะ
วันเสาร์มึงอดเดบิวต์นะมึงเจ็บอ่ะ
น้องใส่เสื้อสีอะไรวันเสาร์อ่ะ
ผมมีกี่สีวะผมว่าขาวดำแดง
ไม่พี่พี่เอาแดงมาถ่ายด้วย
ขาวดำแดงพี่สามสี
อ๋อดำพี่ไม่มี ขาวแดงมี
ดำดำดำยังไม่มาส่งครับดำมากำลังผลิตใจ
ดำยังไม่มาส่ง
อ๋อโอเค
ใจเย็นๆครับ
ครับ
ไม่ไม่
ดำกำลังผลิตอยู่
ไม่พี่จะพี่จะถ่ายรูปด้วย
ได้ครับมาพี่มา
พี่
พี่ดูดีไม่มีไม่มีผมอะ
อย่าอย่าให้พูดอย่าให้พูด
เราไม่ว่างแน่ๆเลยพูดอย่างเงี้ย
เปล่าพี่ตอนแรกอะมีนัดออกทริป แล้วก็ไม่มีทริปพี่
อ๋อ
ออกทริปที่ไม่มีทริป
ทริปที่ทริปที่เป็นทริปอะ
ทริปทริปพอพานนะ
มาตอนแรกเป็นทริปปลายพี่รอเรือแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ
เฮ้ยเทพแม็กจี ขอร้องแล้วขอร้องแล้ว
ขอร้องแหละถึงขั้นกับขอร้องกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย คนนี้ยังได้ครับ บอลอีกแล้ว
โอ้โหวัยรุ่นเวทบอล
อ่าถ่ายตั้งนานลืมกดอัดหยอกหยอก
เอาเว้ย
แล้วมาแล้วเว้ย
เอาเว้ย
ตั้ง
ปั้นบอลในมือไปกระสุนวงจักรเอ้
เอ้
ย
ยสุดยอดครับนี่เป็นกล้ามใจ
เวย์โปรตีนเขาดีจริง
โอ้เมื่อกี้บ้านเป็นกระสุนวงจักรเลย ไม่งั้นบอลไม่อยู่มือ
โอ้วันนี้สนามนี้เดือดจังวะเนี่ยนี่มาเล่นผิดตี้ป่ะวะเนี่ยวันเนี้ย
ๆ ร้านลื่นอือ WK เสียดาย
ดีนะพี่ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่จับให้นิ่งเดี๋ยวมันยิงไม่ได้
โอ๊ตโอ๊ตกระสุนวงจักรเมื่อกี้สุดยอด
ลงจากด้วย
โคตรบิวโคตรบิวอ่ะ
นี่ดูท่า defense โนหนึ่ง
กดดันอ่ะ คนโดนกดดันอ่ะ
นี่
โอ้โห เดิร์กนูวิสพี่เอก
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหลูก ลูกสวยๆ ไม่เคยถ่ายทันครับ เล่นโทรศัพท์อยู่
ไซออนวิลเลียมส์เกม เอ้า
ซามิเลสเกีย
ขาดให้โอ๊ตจบแล้ว
โอ้โหเทพแม็กจี
อ้าว
เอา
อ้าว
อ๋ออ๋อเอาชัวร์เอาชัวร์
แต่วันนี้รู้เลยอ่ะแบบใครแบบ แบบเล็กๆ balance ดีๆ แบบดีมเงี้ยแล้ว
ใคร balance ดีใช่พี่วันนี้เห็นชัดเลย
เออ เออ เห็นชัดเลยอ่ะ
วัยรุ่นเวส
นี่พี่ต้นพี่ต้นก็ได้เนี่ยวิ่งเหมือนไม่วิ่งวิ่งเหมือนไม่เลื่อนกันเลยนี่
เดี๋ยวมึงจำสแกนได้เสียงก็พอไม่ต้องกระทืบคือ
โหพี่
คุณเลื่อนกันไม่ได้คนอื่นเขาเลื่อนกันหมด
เขา drop speed กันหมดเลยพี่
เออ
โอ้โห เอ้
เออ โอ้ย
ย
ยังไงครับวันนี้
scorer หลัก WK Photo
อ๋อได้ฮะ ครับ
สวยเทพแม็กจี
สองนาที
กลางกลางเว
โอ้โหสามแต้มว่ะ
โอ้
เจ็ดโล
ย
วันนี้มาผิดตี้ป่ะครับเนี่ย
นี่ส่งบอล เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเลย เหมือนเลย
เหมือนเวสบุก
ช่วยตัดคลิปนี้ที
เอายิงมัน
อีแจ๊คบอกเดินกลับเลย
ลงลงแบบยิงยิงยิงไปเลย นี่พี่อาร์มยิงว่าโอ้โห
เทมแม็กจี
ไปไปไปเติมเติม
ดูเคโฟโต้นั่นทำได้วะนะ
ติดใจ ติดใจ
ไอ้ละซอนวิลเลียมเกม
ไซออนวิลเลฟเกมไซออน
นี่ไงไลฟ์สเต็ป
อื้อหือ
จันไม้ rebound จันไม้ป่าแบบนี้ พื้นก็ลื่น
คนละทีม
อ้าว
คนละทีม คนละทีม
ดีมันวิ่งเหมือนโอ๊ตเลย วิ่งเป็นโอ๊ตเลย
โอ้โหเจอเดิร์กนูวิสพี่เอก
นี่ สองคะแนน
พี่เอกแม่นจริง
เออ วิ่งตัดเสมือนเพื่อนเลย
มาแล้วเด็กอ้วน layup
ไอ้ยา
โอ้โห เลซ้าย เลซ้ายโอ้ยเบรกได้ไงวะ
โอ้โหดเกิน
เบรกอิดเลย
อ๋อ
ยี่สิบวิครับยี่สิบวิ
เฮียเจ็บรองช้ำเหมือนใน story อ่ะ
เอาเอาไว้รุ่นไปบอลสิบห้าวิสิบเก้าแปดโอ้ลงเว้ยสามสองหนึ่ง
แบงค์แบงค์แล้วพีคคู่นั้นนะไม่ใส่อะสีม่วงอะ
อะไรนะ
พีคคู่นั้นนะสีม่วงอะ
ไม่มีสีม่วงพี่ของผม
ไอ้พีคแล้วพีคสีอะไรวะ
สีแดง
สีแดงใช่ป่ะเออไม่ดีเหรอ
อ่าขายให้น้องพี่
อ๋อโอเค
ให้น้องคนหนึ่ง.